Easy go.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงดัน limit Time นะฮะ มันจะมีเวลาเปิด <coughs> เนี่ยระบุเวลาเลย สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิบสี่ถึงเวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสาม นี่คือน่าจะประมาณเจ็ด เอ้ย ห้าโมง ถึง ห้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สามทุ่ม ถึงห้าทุ่ม แล้วก็อันนี้จะเป็นเที่ยงคืน เที่ยงคืนถึงตีสอง ตีสองเสร็จก็จะมาเป็น ตีสองตีสามก็จะเป็น ตีสี่ถึงหกโมงเช้าประมาณนี้เหมือนกัน อันนี้จะเริ่มก่อน อันนี้จะมาตั้งแต่สักบ่ายสามเลยถึงบ่ายสอง เวลามันเก้าโมงนะฮะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนกัน สองเวลา แต่ดันแต่ละดันจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะ สอนการลงดัน limit แรกก่อน limit แรกลงคนเดียวก็ได้ครับ ถ้าเป็นตัว ตัวขาวเยอะๆ จะดีมาก แต่ถ้าขวานเราเป็น skill พายุแทน เวลาเราโดนลูกแก้วเราพยายามหลบลูกแก้ว หรือไม่งั้นถ้าเราโดนอย่างเงี้ยมันจะมี เสาแต่ละเสาให้ เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์กัน โอเค ให้คนดู ใช้เวลาต่ำๆดัน รอบละสิบนาที เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอย่าโดนลูกวงกลมนี้ แต่ถ้าเราโดนหรือ หรือ ถ้าเราโดนนะเลือดเราก็จะลดทีละหมื่นทีละหมื่น damage มันจะหักประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับผมอ่า เห็นไหมเราโดนลูกแก้วนะมันจะลด เลือดเราทีละหมื่นทีละหมื่น คนเห็นใช่ไหมฮะ ถ้าเวลาเราใช้ skill ขวานเป็นพายุก็จะเพิ่มเลือดให้เรา อ่า นี่ปึ๊บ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 อ่านั่นแหละ เอาไว้ข้างล่างดีกว่า ได้เห็น อันนี้มันจะมีสามเว็บนะครับ แต่ละดันจะไม่เหมือนกัน ดันแรกจะเป็นตีม่อน ดันที่สองจะเป็นตีเสา อย่างเช่นถ้าเราโดนลูกแก้วนี้ใช่ไหม เราปรากฏเสาตัวนี้ได้เลย ปึ๊บ แล้วมันก็จะไม่เลือดลดเลือดเรานะ คำสาปตัวนี้ไอ้ที่มันลดเลือดเราอะ ไอ้ที่เราติด เขาเรียกว่าอะไรนะ ติด skill มันอะ skill ของลูกแก้วแก้วกลมๆอะ มันก็จะหายไป อันนี้ต้องตีเสาให้หมดนะครับผม ตีเสาให้หมด ตีเสาต้องตีให้แตกให้หมด เราโดนลูกกลมๆเนี้ยมันขึ้นขึ้นลบหนึ่ง ถ้าเราไปกดเสาเสาไอ้ตามเนี้ยไอ้พวกที่เป็นสีม่วงๆเนี้ยคือคำสาปจะหายไป เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ที่มันออกไป นั่นแหละคือคำสาปที่ติด คำสาปลดเลือดสิบหกนาที ใช้เวลานานสักพัก limit สอง limit จะใช้เวลา ต่ำๆอยู่ที่สิบนาที เกือบสิบนาทีนะถ้าแบบถ้าลงไวๆถ้า damage เยอะๆอย่างเงี้ย ประมาณสิบนาที ถ้าจบบอสนี้เสร็จนะครับ เป็น trick การลงดัน เราจะรอ รอให้มันรอเวลา ให้มันเหลือตรงเนี้ย ยี่สิบสอง เหลือยี่สิบสองนาทีครึ่ง เพราะไอ้ดันที่สามอ่ะ มันจะเป็นลูกแก้วที่มันเอาให้ม่อนเกิดมา ต้องรอประมาณสองนาที สองถึงสามนาที นานหน่อย ตรงนี้ เราก็ยืนรอตรงนี้ไป ถ้าเราขึ้นไปตีข้างบนเลยลูกแก้วไอ้สีดำๆมันจะตามเราแล้วเราจะแบบว่า ทำให้เราเสียเวลา รอไปรอไปเห็นไหมมันมัน ทุกคนเห็นน้ำเมจไหม อ่าสักประมาณสองยี่สิบสองนาทีสี่สิบวิแล้วก็ขึ้นไปตีมอนได้เลย มอนมันเกิดเยอะนิดนึงนะใครที่คอมไม่แรงก็กระตุกหน่อย <laughs> อ่าเห็นไหมเสามันยังอยู่ประมาณ สัก อ่ายี่สิบสองนาทียี่สิบวิอ่ะมันมันก็จะเกินหมดแล้วเสาก็จะไม่มี เนี่ยเห็นไหมคุณทุกคนเห็นเสาใช่ไหมเสาไม่มีแล้ว โอเค ดูนี่นะ จะตายแน่อะไรอย่างเงี้ย บอสตรงจุดนี้มันจะมีสองตัวนะครับผม ถ้าเราจะปั่นให้เข้าเราต้องปั่นหลังมานะฮะ ถ้าปั่นตรงกลางหรือลำตัวมัน มันจะปั่นไม่เข้า damage มันจะเข้าไม่ค่อยเข้า อ่าโอเค เดี๋ยวรันนี้เราก็ออกเลยนะฮะ เราไปรับของ อ่า มันจะมี มันจะมีสอง limit limit เก่าก็คืออันที่ผมลงเมื่อกี้ อัน limit ใหม่นี่มันจะลงได้แค่คนเดียว นะครับผม ดัน limit นี้ที่ลง อ่า เวลารับของเราจะมาตรงนี้ Limited Time Dungeon Reward อ่า ตรงนี้รับของ อ่า มันจะทำให้ตรงนี้ครีมครีมครีมเนี่ย คือรับของ อ่า แล้วนี่คือดันใหม่ ดันตัวนี้ง่าย ที่เข้ามาใหม่ สองดันนี่คือคนละดันกันนะครับ รับของคนละแบบกัน นี่คือของ ของ ของอีกดัน ดัน ดัน limit อ่า จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ จะไม่เหมือนกันของชิ้นส่วน อ่า เดี๋ยวผมจะ พาลง ดันตัวนี้ง่ายครับ ดันแต่ต้องมี damage หน่อยในการลงดันเพราะ เพราะบางดันจะตี ตีม่อนไม่เข้า damage ต่ำๆสักสี่แสนอย่างเงี้ย ห้องแรกนะครับ มันจะเป็นเคลียร์ เคลียร์ม่อน รอบตัว อ่า เคลียร์ม่อนให้หมดนะครับ ปึ๊บเนี่ย ถ้าเป็นเบสม้านี่จะไวมาก ถ้า damage เบสม้าแล้ว damage ก็เยอะ เพราะมันจะรวบมอนได้ไวกว่าขวาน อ่า เสาเปิด อ่า ตรงนี้มีหลายคนเคยตาย อ่า วิธีหลบ หลบ หลบลูกระเบิดใช่ไหม เราจะยืนตรงนี้ แต่ใครตัวขาวอ่ะ เราปั่น ปั่น ปั่นไอ้ มอนได้เลยครับ สำหรับคน damage น้อย เกาะน้อยอย่างเงี้ย อ่า เราอยู่ขอบนี้ ระเบิดมันก็จะไม่โดนเรา เนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้ อ่า ดันห้องสองก็ตีมอนเหมือนกัน แต่มันจะมี เวลามอนเกิด สามรอบ จะมี สิบ วิ ยี่สิบ วิ แล้วก็ สามสิบ วิ นะฮะ อ่า สิบ วิ สามสิบ วิ อ่า ผมอาจพูดผิดไปแล้ว <laughs> สิบ วิ สามสิบ วิ หรือ สี่สิบ วิ ประมาณนี้ ผมก็จำไม่ได้ จำผิด ต้องขอโทษด้วย อภัยด้วย ปึ๊บ อ่า อ่า มันจะมีสามสิบวิสองรอบ โอเค อ่า มันจะมีสามรอบ อ่า เนี่ย ก็เปิดเป็นดันที่สอง ปึ๊บ อ่า สะพานตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีระเบิดตกมา แรงอยู่ ประมาณเลือดลด โอ้ ถ้าใครเลือดน้อยก็ตายเลย มันตกใส่หัวผมก็เลือดลดประมาณ นะ เห็นไหม เท่าไหร่อะ เจ็ดหมื่น ตกใส่หัวเราเลือดลดเจ็ดหมื่นเลยนะครับ ถ้าใครเลือดน้อยหรือเกาะน้อยเนี่ยอาจตายได้ ดันที่สามจะเป็นตีเสา รอเวลาหกสิบวิ มอน มอน มอนเตอร์จะเกิดอีกหกสิบวินี้ แต่ต้องตีเสาให้แตก โอเค ตีเสาให้แตกแล้วรอมอนเกิดตรงกลางนี้ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค อ่า ต่อไปจะเป็นสะพานที่สาม อ่า สะพานจุดนี้ก็เป็นห้องบอสครับ ห้องสุดท้าย พูดผิด มันจะเป็นห้องสุดท้ายนะ เห็นไหม เราจะไม่โดนระเบิด แต่ก็โดน <laughs> ผมไม่รู้ว่าโดนได้ไง อาจจะไปหมิ่นเกินไปมั้ง อาจจะติดขอบ อันสุดท้ายนี้ต้องป้องกันแท่งเสาสี่เสานี้ นะครับผม ตีซัมมอน ใช้เวลาประมาณสองนาทีนะครับ ม่อนจะเกิด ในช่วงเวลาสองนาที สองนาที หนึ่งจุดสาม นาที แล้วก็หนึ่งนาที แล้วก็สามสิบวิ ประมาณนี้มันจะเกิดสี่รอบ สองนาที หนึ่งนาทีครึ่ง แล้วก็หนึ่งนาที แล้วก็สามสิบวิ รอบแรกผ่านไป ไปหนึ่งนาทีครึ่ง อ่า จะเกิดเนี่ย ปึ๊บ โอเค แล้วก็รออีก หนึ่ง เหลือ เหลืออีกหนึ่งนาที อ่า รอบหนึ่งนาที เหลืออีกรอบสุดท้าย รอบสามสิบวิ อ่า โอเค ต่อไป อ่า หมดแล้ว แล้วก็ต่อไปรอเวลาหมดแล้วบอสมันจะเกิดตรงกลางนี้เลย อ่า แล้วหลังจากเราฆ่าบอสเสร็จเราก็ออกไปรับของเหมือนเดิมได้เลยครับ แล้วก็มารับของตรงนี้เหมือนกัน อ่า นี่ผมคือดันไปแล้วสองรอบอ่ะ มันจะได้ของสามชิ้น คือวันหนึ่งมันให้ลงสี่รอบนะครับผมต่อวัน อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อ่า เนี่ยเห็นไหม ผมรับเสร็จก็รับของปุ๊บ กดรับของปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า อ่า อันนี้ของมันจะเข้าตัวเราเลยนะ เนี่ย อ่า นี่มันจะของเข้าตัวเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไอ้สีเขียวๆนี่คือของที่เป็น ไว้ทำดาว อันนี้กล่องเนี้ยไว้ทำดาว อันนี้คือ แต้ม point ที่ไว้ ใช้กับอันเนี้ย อัพเพิ่มเวลตัวนี้ อันนี้เป็นระบบเข้ามาใหม่ จะได้แต้ม จะได้แต้มอัพดาวรุ่น ทำวิธีทำดาวรุ่น เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำดาวรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน ใครอยากให้ช่วยอะไรก็ แจ้งมาได้เลย ทักมาได้เลย เนี่ยตัวละครผม นี่ โอเค ขอบคุณครับ